สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดู รางใส่ฟางนะครับสำหรับให้วัวครับโดยที่เราไม่ต้องเติมฟางบ่อยๆแล้วก็ไม่สิ้นเปลืองฟางนะครับ แบบนี้เลยครับท่านผู้ชมนะครับผมทำร้านนั่งร้านแบบนี้เลยนะครับทำเป็น เอ่อ ยังไงอ่ะเป็นนั่งร้านนะครับใส่ฟางเข้าไปนะครับ แล้วใช้ เอ่อ ไม้ไผ่เนี่ยนะครับ ล้อมเป็นซี่ๆแบบนี้เลยครับท่านผู้ชมครับแล้วเราก็นำฟางเนี่ยนะครับไป นำมาใส่เลยนะครับนำฟางมาใส่ ด้านบนนะครับใส่เท่าไหร่ก็ใส่ให้เต็มมาเลยนะครับอัดอัดไปแล้วไก่ของเราเอ้ยไม่ใช่วัวของเราก็จะกินฟางแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับเขาก็จะ มุดกินนะครับดึงกินง่ายๆเลยครับท่านผู้ชมครับเราไม่ต้องเสียเวลานะครับที่จะมาเติมฟางให้เขาบ่อยๆนะครับแล้ววัวเองก็อยากกินเมื่อไหร่ก็กินได้ แบบนี้ครับง่ายไหมครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมถือโอกาสนะครับ มาทำ ราง ใส่ฟางสำหรับวัวนะครับให้วัวกิน เอาแบบง่ายๆนะครับโดยที่ สะดวกคนเลี้ยง นะครับแล้วก็ ประหยัดด้วยนะครับการสูญเสียฟางก็ น้อยลงนะครับวัวกินง่ายอยากกินเมื่อไหร่ก็กินนะครับหิวหิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะครับ แบบนี้ก็ มันมันสะดวกดีนะครับท่านผู้ชมครับสะดวกดีเอาง่ายๆเลยนะครับเห็นไหมครับเขาอยากกินเมื่อไหร่ก็กินตอนนี้เขาเริ่มไม่อยากกินละเพราะว่าเขากินตลอดเวลานะครับ กินตลอดเวลาหิวเมื่อไหร่ก็กินนะครับ ง่ายมากนะครับง่ายมาก สามวันสี่วันเติมครั้งก็ได้แบบนี้นะครับปกติคนเลี้ยงวัวเราเนี่ยจะต้องให้ฟาง วัวกินทุกวันนะครับวันละสองครั้งอย่างนี้นะครับแต่แบบนี้ เขาจะกินเมื่อไหร่นะครับจะกินเวลาไหนก็ได้ ไม่อยากกินก็ไม่ต้องกินเห็นไหมครับ เอาง่ายๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ผม ถ้า รู้งี้ผมทำตั้งนานแล้วนะครับ คุณปู่คุณพ่อผมจะได้ไม่ต้อง แบกฟางขนฟางมาให้เขากินทุกวันทุกวัน <laughs> แบบนี้เอาง่ายเลยนะครับเอาง่ายเลยทำแบบกระทัดรัดแบบนี้นะครับสองตัวหันหน้าเข้าหากันแบบนี้นะครับทำช่องให้ ฟางเขาพอที่จะลอดออกมาได้นะครับเดี๋ยวเขาก็จะ คาบ กินเองนะครับเขาก็จะ คาบกินแบบง่ายๆนะครับ โอ้ย ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะสบายแล้วนะครับสบายแล้วถ้าถ้ามีรางสำหรับใส่ฟางแบบนี้นะครับการสูญเสียฟางก็ไม่เยอะคนก็ไม่เหนื่อยนะครับวัวอยากกินเวลาไหนก็กินได้ นะเดี๋ยวเราไปดูนะครับดูดูดูด้านหน้านะครับด้านหน้าสำหรับที่ใส่อาหารข้นนะครับหรือใส่ฝุ่นข้าวโพดนะครับถ้าใครเลี้ยงอาหารข้นก็ใส่อาหารข้นนะครับใครเลี้ยงฝุ่นข้าวโพดก็ใส่ฝุ่นข้าวโพดนะฮะเห็นไหมฮะเขาก็จะหันหน้าเข้าหากันกินตลอดเวลาเท่าที่เขาอยากจะกิน <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับด้านหน้าด้านหน้าอ่า แม่ไก่ก็เยอะนะครับ เนี่ยรางสำหรับอาหาร ใส่อาหารข้นนะครับผมก็จะใส่รางรางแบบนี้ผมจะ เลี้ยงด้วยฝุ่นข้าวโพดนะครับ คอกผมเนี่ยก็จะเลี้ยงด้วยฝุ่นข้าวโพด แบบนี้ครับตอนนี้เขากินไป จะหมดแล้วนะครับ เติมฝุ่นข้าวโพดให้เขากินนะครับกินฝุ่นข้าวโพดเสร็จเขาก็จะไปกินฟางเห็นไหมฮะกินฝุ่นฝุ่นข้าวโพดเสร็จก็จะไปกินฟางแบบนี้ กินฟางเสร็จก็มีน้ำให้กินนะครับ อ่ามีรางน้ำให้กิน มันถ้าการเลี้ยงวัวถ้าสะดวกนะครับสะดวกในการจัดการคนเลี้ยงก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ลำบากนะครับ อ่า เดี๋ยวนี้นะครับวันไหนไม่ได้นำวัวไปผูกไปมัดไปล่ามนะครับคุณปู่ก็เช้ามาก็ยังไม่ต้องให้อะไรเพราะว่าเช้ามาเขาก็จะกินฟางเองนะครับ ประมาณสักบ่ายโมงนะครับเรากินข้าวเที่ยงเสร็จคุณปู่ก็จะนำ รำผสมกับอาหารข้นและฝุ่นข้าวโพดนะครับ ในอัตราส่วนเท่าๆกัน นะครับประมาณสัก รวมแล้วน่าจะประมาณสักสามกิโลนี่แหละครับท่านผู้ชมนะครับ เอาให้เขากินกินเสร็จเขาก็จะนอนพักผ่อนพักผ่อนเสร็จเขาหิวเมื่อไหร่ก็แวะมา <laughs> หิวเมื่อหิวเมื่อไหร่ก็ลุกขึ้นมากินนะครับลุกขึ้นมากินฟาง ฟางนี่มีให้ตลอดเวลาแบบนี้นะครับสบายถ้าเป็นแต่ก่อนนี่ต้อง ขนฟางมาให้เขากินนะครับ กินอาหารข้นเสร็จกินฟางอย่างเงี้ยนะครับต้องขนมาให้เขากิน มันก็ค่อนข้างที่จะ เป็นภาระนะครับแล้วก็เหนื่อยหนักอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่แบบนี้ สบายครับสบายคนเลี้ยงก็สบายนะ <laughs> เอ้ยครับ ก็สำหรับคอกวัวของผมนะครับตอนนี้ก็จะเหลือวัวอยู่สองตัวนะครับท่านผู้ชมครับเหลืออยู่สองตัวนะครับเป็นเล่มั่นเล่มั่นกะว่า ถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นไปได้ก็จะเลี้ยงไว้นะครับอยากจะ เห็นลูกของเขานะครับตัวนี้ยังไม่ได้ผสมครับท่านผู้ชมนะครับ ตัวนี้เพิ่งแยกลูกเข้าไปได้ประมาณเดือนหนึ่งละนะครับประมาณเดือนหนึ่งละ เดี๋ยวตอนนี้เขาเริ่มที่จะเนื้อหนังเขาเริ่มกลับมานะครับเริ่มอ้วนขึ้นนะครับแต่ก่อนนี้ ค่อนข้างที่จะผอมนะครับเพราะว่าเขาเลี้ยง เลี้ยงลูก แต่แต่ตัวนี้ให้ลูกสวยมากครับท่านผู้ชม ให้ลูกสวยจริงๆลูกอายุเพียงแค่ห้าเดือนกว่าครับผมขายไปในราคา สองหมื่นห้าพัน ครับท่านผู้ชม อ่าดูหางเขานะครับ สองตัวนี่ผมค่อนข้างที่จะชอบ <laughs> ชอบนะครับอยากจะเก็บไว้ อ่าส่วนเจ้านี่นะครับเจ้า เจ้าไข่เจียวเองเนี่ยท่านผู้ชมดูสิครับ เขาท้องนะครับตอนนี้น่าจะเจ็ดเดือนละผสมเมื่อวันที่สามสิบมิถุนายนนะครับ กำหนดคลอดก็ประมาณกลางเดือนเมษาครับท่านผู้ชมอ่ากลางเดือนเมษา ก็เหลือสองตัวเป็นเล่มั่นเล่มั่นนะครับเจ้าไข่เจียวผมก็ผสมผสมเทียมไว้ผสม เดอะซันเดอะซันก็เขาว่าเดอะซันแล้วก็เดอะซันนะครับ <laughs> อยากเห็นเดอะซัน อยากเห็นเดอะซันครับท่านผู้ชมเดี๋ยวกลางเดือนกลางเดือนเมษาเราจะได้เห็นลูกของเดอะซันกันนะครับตัวนี้ลูกเขาก็สวยครับ อ่าลูกเขาเขาก็สวย ตัวก่อนเนี่ยที่ผมซื้อติดท้องเอ่อซื้อคู่แม่ลูกเข้ามาเนี่ย ลูกเขาเป็นเพศเมียนะครับก็ขายไปในราคา สองหมื่นห้าพัน เช่นเดียวกันนะครับ สองตัวเดี๋ยวเรามาดูนะเรามาลุ้นดูนะครับ ก็วันนี้ก็นำนำบรรยากาศในคอกวัวนะครับแล้วก็ วิธีการ ทำ รางสำหรับ ใส่ฟางให้วัวกินแบบง่ายๆประหยัดแล้วก็สะดวกสบายสำหรับคนเลี้ยง มาฝากท่านผู้ชมนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับท่านผู้ชมเนาะโอเคนะครับอาจารย์หนานต่อยพบกันแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ อาจารย์หนานต่อยพบกันแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีครับผม